สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังคงหยุดอยู่เช่นเคยใช่ไหมวันนี้วันที่ 2 คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเริ่มเดินทางกันแล้วหรือเปล่า หรือว่าบางคนยังแฮงอยู่ <laughs> ยังแฮงอยู่ โอเค ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะฮะ เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเดินทาง เช็คเส้นทางก่อนให้เรียบร้อย แล้วหลบเลี่ยงรถติดให้ดีๆฮะ โอเค ได้ใครมาเนี่ย ได้ริปเปอร์มาริปเปอร์ริปเปอร์เดี๋ยวผมเอาอ่ะหยิบของ standard มาก่อนแล้วกันนะฮะ ดาบไม้กล้วย reroll หนึ่งทีมี ไม้กวาด เดี๋ยวผมล็อก 2 ชิ้นนี้หน่อยฮะ แล้วก็วางของกันแป๊บหนึ่งนะฮะ วางท่านี้ล็อกฐานไว้ไปกันต่อครับ เฮ้ยลืมล็อกนะ <laughs> ไฟต้องข้ามจะเล่นพลั่วจะเล่นพลั่ว แต่ผมเมื่อกี้ล็อกกระทะไว้ก่อนนะฮะเผื่อว่าเราจะได้ของจะได้ดิกดิปเปอร์ฮะ ซึ่งดิกดิปเปอร์นี่ผมก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดู แล้วเรามีตรา หมาป่า ซึ่งเดี๋ยวนะ วันก่อนเราเล่นแซ่โซ่ไปใช่ไหม คุ้นๆเหมือนจะเล่นแซ่โซ่ไป เราเล่นอะไรได้บ้าง มีดาบใหญ่ให้เล่นไหม ถ้าสมมุติเรามี Forging Hammer เรามีดาบใหญ่ใช่ไหม เรามีดาบใหญ่เรา cri ได้ไหม เดี๋ยวนะ ผมเช็คดูก่อนนะฮะ เราไปทางไหนทางไหนได้บ้าง วันก่อนเราเล่นไปที่ มิสเตอร์สตูเกิลเนาะ แล้วก็ใช้น้องสาวเขา น้องสาวมิซิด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 นี่ยังโสดใช่ไหม ใช่ มิซิดยังโสด ผมเรียกเป็นน้องสาวแล้วกัน น้องสาวเขาเนี่ยช่วยลบ buff ให้ลบ buff ให้ทำให้แส้เราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะแส้โซ่เนาะ แต่วันนี้ฮะ วันนี้เอาอะไรดี คือจะเล่นเขาก็ได้นะมีดฟอร์จูนแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่น แต่ถามว่า Berserker นี่มีอะไรน่าสนใจให้เล่นบ้าง <laughs> มันไม่มีอะดิ มันไม่มี มันมีขวานใหญ่ ขวานใหญ่มันจะตีช้ามากเลย เพราะว่าเรา Battle Rage เอ้ย Battle Rage ได้ Battle Rage ได้นี่ เอาดาบใหญ่ไหมดาบใหญ่ก็ Battle Rage ได้นะ ดาบใหญ่ Battle Rage ได้ ดาบใหญ่ Battle Rage ตีปุ๊บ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 แต่ทีเนี้ยริปเปอร์เนี่ยเรา cri ไม่ได้นะ ใช่ไหมผมคุ้นๆว่ามัน cri ไม่ได้ มีอะไรมัน cri ได้บ้าง มีอะไรที่ cri ได้บ้าง มี Curse Dagger แต่ Curse Dagger เนี่ยมัน cri ตามค่า debuff ของฝ่ายตรงข้ามนะ ซึ่งมันไม่ได้ cri เยอะขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้ cri เยอะขนาดนั้น แล้วก็มี Dark Ritual Dark Ritual เนี่ยเขาบอกว่าหลังจาก 17 วิ ซึ่งเราเล่นสายดาบใหญ่เนี่ยไม่รอดแน่ ๆ เลยฮะ ดาบใหญ่คาถาแส้เนี่ย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสายที่เหมาะสมที่จะเล่น กับริปเปอร์เนี่ยผมมองว่าน่าจะมีแค่ 2 อย่าง Spike Staff แล้วก็แส้เอา Spike Staff ไหมเล่น Spike สายโอ่งแล้วก็ใช้มังกรสัก 2 ตัว อะไรประมาณนี้เนาะผมว่างั้นก็ได้อ่ะหยิบออกมาก่อนฮะ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมา ล็อกอันนี้ไว้ก่อน reroll หนึ่งที Forging Hammer มาฮะ ช่องนี้มา แล้วก็ Oil Lamp มาฮะ Oil Lamp มาแล้วไปกันต่อครับ วางแผนเสร็จแล้วเราก็ไปกันฮะ คาถาหนามคาถาหนาม เดินไปคาถาหนามก่อนนะเดี๋ยวคิดอะไรไม่ออกคาถาหนามไว้ก่อน ตี้แล้วถ้าสมมุติเราไปสายโอ่งแสดงว่าเราจะต้องมีไม่ขวดก็จะเป็นพวก อาหาร ต้องมีอาหารฮะต้องมีอาหาร เอานี้มาก่อนปุ๊บเอา Forging Hammer มาครับวางไว้ตรงนี้แทนแล้วก็5 บาท 5 บาท 5 บาท 5 บาท5 บาทแสดงว่าดาบไม้ผมขายได้ทานเดี๋ยวค่อยว่ากันเอานี้ออกมาก่อนฮะเอานี้ออกมาปุ๊บเร่งความเร็วไปที่ Forging Hammer อันนี้จุดไฟไปฮะจุดไฟไปอันนี้วางไว้แล้วก็นี้ปลดล็อกไปแล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีโทเทมมีโทเทมมีอุ้ยเขาเล่นโทเทมอ่ะ3โทเทมอ่ะ3โทเทมแล้วเขาหิวแรงนะหิวแรง <laughs> หิวเต็มหลอดเลยหิวเต็มหลอดเลยเราทำไงดีเนี่ย เขาจะหิวเต็มหลอดโอ้ยหิวแรงน่าดูเลยเราเปิด Battle Rage ฮะเปิด Battle Rage พวกเปิดขวดยาตี damage ห่างกันอยู่โอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่เขาหิวแรงมากเลยนะหิวแรงฮะขออีกทีไม่ทัน เอาอะไรดีวันนี้เอา spicy banana ไหม spicy banana เราจะใช้1 stamina แล้วก็ heal investment ครับ investment มาแล้วก็ชุดเกราะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ reroll 1ทีหยิบอันนี้ออกมา1 in แล้วก็ corrupted crystal เมื่อกี้เราเรียกอะไร investment ใช่ไหมขายกระทะไปฮะขายกระทะไปแล้วก็นี้7 บาท7 บาทเดี๋ยวผมล็อกไว้หน่อยฮะล็อกไว้นิดนึงเอาถ่านมาตรงนี้แล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นค้อน ค้อนค้อนค้อนดูรหัสเขาสิมีค้อนมีโล่เราก็มีโล่นะมีโล่เหมือนกันป้องกันได้เท่ากันแต่เราไม่มีหนามฮะไม่มีหนาม Forging Hammer เรา damage 8 หน่วยอ่ะ8 หน่วยฮะค่อยๆเคาะ2 วินาทีกว่าๆเคาะโอ้โห <laughs> ช้าไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนจุดเอ้ยแล้ว corrupted มาเยอะเลยเอาวางไว้ตรงนี้1อันวางไว้นี่1อัน เดี๋ยวไปกันต่อไปกันต่อได้ไหมเดี๋ยวผมเอาวางไว้ท่านี้แล้วกันฮะเอามาเร่ง damage ที่ไม่กวาดดีกว่าฮะ corrupted 2อันมายังไงไม่รู้อ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันฮะตี้ แต่ถ้าสมมติมาแบบเนี้ยสมควรที่จะเล่นสาย debuff นะเหมาะมากนะครับเล่นสาย debuff เนี่ยเอาไงดีเราเปลี่ยนสายไหม เปลี่ยนสายปะ น่าสนใจอ่ะน่าสนใจนะเล่นสาย debuff อ่ะมีแซ่ <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอาไงดีเรา เอา <laughs> คือมันมาท่านี้แล้วผมก็น่าจะหยิบปะ หยิบมาฮะหยิบมาหยิบมา กลัวอะไรอันนี้6 บาท5 บาทขอบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งเอาโล่มาแล้วกันฮะซื้ออันนี้มาปุ๊บล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะอันเปลี่ยน2อันอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนี้วางไว้นี่ครบไปกันต่อครับ เดี๋ยวหากูเบิร์ดตัวหนึ่งเปลี่ยนสายฮะไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่เล่นละไม่เล่นละตี ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหธนูเขาหาได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอหาได้เยอะมากนะธนู4อันเนี่ย ใช่ไหมใช่ฮะเยอะจริงๆเยอะจริงๆตีขอเราตีไม่โดน เราตีไม่โดนเราจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย เราจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เอาอันนี้มาหนึ่งเอาชีสมาหนึ่งฮะ reroll หนึ่งทีบลูเบอรี่หนึ่งล็อกอันนี้ไว้มีนกตัวหนึ่งน่าสนใจมากฮะเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนล็อกไว้เดี๋ยวผมจัดของอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ มีแส้หนามแล้ว <laughs> แส้หนามมาไว้เล่นมีอะไรเล่นไปก่อนแล้วกันนะอุตส่าห์แบบวางแผนไว้สดิบดีเปลี่ยนแผนเฉยเลยอาร์ตี้ damage 16ฮะ damage 16ตีตอนนี้เรามีฐาน ตอนนี้เรามีอยู่2อย่างฮะ2อย่างที่เราน่าจะเล่นเนาะเล่นมิสเตอร์สตูเกิลแล้วกันเนาะเล่นมิสเตอร์สตูเกิลเพราะว่า เดี๋ยวเราจะหาของฮะหาของกัน หาของเอ้ยน่าสนใจหยิบอันนี้มาวางนี้เอาน้องสาวมาฮะเอาบลูเบอรี่มาเอาช่องนี้มาเอานกมาเอานกมา reroll หนึ่งทีมี mana orb อยู่ตรงนี้ mana orb เราใช้ไหม ใช้ป่ะใช้ป่ะ ใช้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมล็อกอันนี้ไว้หน่อยฮะเหมือนจะต้องใช้แหละเหมือนจะต้องใช้ฮะส่วน investment เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วแต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ Potting Hammer ออกไปก่อนฮะ ออกไปก่อนออกไปก่อนอันนี้วางตรงนี้บลูเบอรี่วางตรงนี้ได้ ยังไงสิยังไงเนี่ยนกตัวนี้เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไหมผมว่าเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นดีกว่าฮะอันนี้เอาออกมาวางไว้ตรงนี้จัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ ตอนนี้เราต้องหาคารักหาคารักแล้วรักอยู่ไหนรักอยู่ไหนฮะรักอยู่ไหนตอนนี้เรามี waystone อยู่2ชิ้นอยู่ข้างนอกนี้อยู่สองข้างนอกข้างนอกข้างนอกตีตอนนี้เรามีเลือดมากกว่าเขานิดนึงโอ้โหแรงอยู่นะ <laughs> น้องตีแรงอ่ะเดี๋ยวผมหยิบช่องมาก่อนฮะผมไม่มีช่องเอาถ่านออกมาฮะแล้วก็เอาน้องสาวมาอีกครับน้องสาวมาอันนี้อยากได้นะอยากได้อยากได้อยากได้อันนี้วางตรงไหนต้องวางตรงนี้ฮะต้องวางตรงนี้แล้วก็ อันนี้แล้วกันฮะจะได้เยอะๆหน่อยส่วนถ่านจุดไฟไว้ฮะจุดไฟไว้ investment วางไว้ตรงนี้แล้วไปกันต่อครับ บ้านผมนี่ยังมีคนจุดประทัดเล่นกันอยู่นะแล้วแบบจุดแบบปุ้งแล้วก็ปล่อยไว้นานๆแล้วก็เปี้ยงอีกทีหนึ่งซึ่งเอาจริงๆรู้สึกรำคาญเหมือนกันนะแบบอยากให้แบบว่าปุ้ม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 อะไรไปเลยมันไม่รู้สึกแบบ เอ๊ะมันน้อยไปหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่มีใครรู้สึก <laughs> แอบหงุดหงิดนิดนึงแอบหงุดหงิดนิดนึงคือเขาจุดแบบว่า ไม่ค่อย จุดเหมือนคนประหยัดอะ <laughs> ใครเข้าใจบ้างไหมอ่ะ จุดเหมือนคนประหยัดจริงๆเอาอันนี้มาฮะอันนี้มาแล้วก็เอาอันนี้มาส่วนสับปะรดเนี่ยผมไม่มีที่วาง mana orb เนี่ย เอาไงดีซื้อมาก่อนแล้วกันนะซื้อมาก่อนเผื่อได้ใช้ reroll หนึ่งทีชุดเกราะอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมล็อกไว้หน่อย reroll หนึ่งที mana orb เดี๋ยวนะ mana orb มันมาอะไรตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมล็อกช่อง มีอันนี้11 บาท11 บาท mana orb อ่ะซื้อวางไว้ตรงนี้ก่อนฮะไปกันต่อครับไม่รู้ mana มันจะถึง34หยดหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าถึงนะ คิดว่าไม่น่าถึง ต้องใช้เยอะซะด้วย <laughs> ต้องใช้เยอะซะด้วยเอาตีโอเคเราลบ buff เขาลบ buff เขาฮะฝ่ายตรงข้ามเลือดน้อยกว่าเราน้อยกว่าเรา50 40ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ฮะได้อยู่แล้วก็มีอิน อันนี้มาอีกอันหนึ่ง ได้ไหม คือน้องคอติเกอร์ กับทัดดัก <laughs> เดี๋ยวนะ mana orb นี่เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนแล้วกันฮะส่วนเม็ดนี้ไม่เอาแล้ว เพราะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้ผมหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ ขายไปซื้ออันนี้มาฮะน่าจะไม่ได้ใช้แหละไม่ได้อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวนะยีราฟเราอยู่ไหนเนี่ยยีราฟแต่เราก็ไม่มีค่ารักอยู่ดีฮะเล่นดูเดี๋ยวดูฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเล่นสายน่าสนใจมากฮะน่ารักมากเลยนะ สามถุงมือหนามสามถุงมือหนามมาตี้ตอนนี้สูสีฮะฝ่ายตรงข้ามเปิดเกราะขึ้นมาเราหวดซ้ำ หวดซ้ำหวดซ้ำได้เปรียบแล้วขอ ดีนะดีนะดีนะยังดียังดียังดี ยังดีฮะแล้วก็มีมงกุฎมาเมื่อกี้ผมเพิ่งขาย mana orb หยิบอันนี้มา reroll หนึ่งทีเอาช่องไปช่องมา reroll หนึ่งทีปอกคอไม่เอา ปอกคอไม่เอาฮะ reroll หนึ่งทีมีช่องมีชีสเดี๋ยวผมล็อกชีสไว้หน่อยฮะแล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนฮะไปกันต่อครับเฮ้ยมีตะเกียง2อัน <laughs> มีตะเกียง2อันแล้วมันแพงซะด้วยนะ ของหาค่ารักเนี่ยมันแพงแพงฝ่ายตรงข้ามเล่นกระทะเฮ้ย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 หูยเขาเด้ง debuff เด้ง debuff แรงมากๆเลยฮะเด้ง debuff แรงมากๆเลยแล้วเราตีตอนนี้เลือด130ฝ่ายตรงข้าม130โอเคเราเร่งมาขออีกทีนึงแม่ battle rate นี่มันจริงๆฮะ มี battle rate นี่มันจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาตะเกียงมาก่อน1อันฮะแล้วก็ reroll 1ทีขออีกทีนึงผมหา <laughs> ไอ้นี่ไม่เจอชีสก็เก็บไว้เอา reroll 1ทีเอาช่องอยู่ตรงนี้ฮะช่องอยู่ตรงนี้แล้วตะเกียงผมจะไปถึงแส้ได้ยังไง <laughs> มันจะไปถึงแส้ได้ยังไงก่อนนกวางไว้ตรงนี้1 2 3 4 5แส้ผมถึงไหมมันไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวนี้วางนี้นี่วางนี้ได้ไหมถึงปะปึ๊บปึ๊บอ้าวถึงจนได้ฮะถึงจนได้แล้ว อ่ะวางไว้ท่านี้ฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีกูเบิร์ดแล้ว เอ้ยผมก็ต้องใช้กูเบิร์ดนี่ <laughs> ผมก็ลืม <laughs> ผมก็ลืมอ่ะตอนนี้เราลบ debuff ฝ่ายตรงข้ามได้ฮะอ่ะลบไปลบไปเรามี luck ขึ้นมา3 luck มาจากไหนเนี่ยอ๋อ luck มาจากตะเกียง luck มาจากตะเกียงได้อยู่เนี่ย6 7แล้วนะ6 7 8ฮะแต่เราไม่มีโล่ครับเราไม่มีโล่ต้องยอมไปก่อนเอ้ยมีโล่มาแล้วโล่มาแล้วตอนนี้โอ้โห6 60เป็น120 130ตี เฮ้ยได้อยู่ damage อยู่ดีก็ขึ้นมาเอ้าแล้วโล่มาจากไหนไอ้นี่เหรอ <laughs> เออเว้ยดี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 อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ ได้ไหมตอนนี้เรามี debuff ไหม เหมือนจะไม่มีฮะเหมือนจะไม่มีครับเดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะรู้สึกเหมือนผมจะไม่มี debuff ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะฮะอันนี้วางท่านี้หนึ่ง <laughs> มีฐานอยู่3เม็ดทันหรือเปล่าไม่รู้คือผมไม่รู้ว่าน้องยีราฟเราจะสร้าง buff อะไรขึ้นมานะเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนมี heat อยู่ขึ้น2 2ปึ๊บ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 3 4 5 8โอเคทันอยู่มั้งคือผมอยากได้ heat นะอยากได้ heat ครับอยากได้ heat มี heat เยอะมันก็ดีไงมี heat เยอะก็ดีแค่นั้นเอง <laughs> ตอนนี้มี luck 7 luck 8เอ้ย luck ได้อยู่ luck เอ้ยนี่เขาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา damage ขึ้นได้ฮะ damage ขึ้นได้เอ้ยสบายเลยวันนี้ เอามาแล้วก็ Fighting Hammer เมื่อกี้ผมเพิ่งขายไปเอานี้มาอีกฮะ reload หนึ่งที่ล็อกช่องไว้ครับล็อกช่องไว้เอายีราฟวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ ไอ้กล้วยนี่ยังไงเนี่ยฮะกล้วยครับกล้วย กล้วยยังหาที่วางกล้วยไม่ได้ส่วนตะเกียง ก็ยังไม่มีที่วางเดี๋ยวผมรอซื้อนี้ก่อนรอซื้อนี้ก่อนฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นสาย dark เหมือนกัน dark เหมือนกันเรามีเกราะขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามตีเราก่อนนะฮะตีเราก่อนเขาตีเร็วกว่าเกราะเราจะแตกก่อนนะฮะเกราะเราแตกก่อนปุ๊บปุ๊บโอเคมีค่า luck มามีค่า luck ขึ้นมาเรามี heat มี heat โอเคมี luck ได้ luck ได้ heat มี luck ได้ heat ตีเรามีเกราะขึ้นมาหน่อย heat 20 20 20เราติด debuff เต็มเลยฮะ <laughs> เราติด debuff เต็มเลย มียีราฟอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อนี้มาเอาน้อง ยีราฟไปอีกตัวหนึ่งชีสผมล็อกไว้2อันเลยฮะ ชีสล็อกไว้2อันเลยแล้วก็เดี๋ยวผมต้องจัดของใหม่ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับตอนนี้เราได้ Corrupted Crystal เยอะมากนะ4เม็ดนี้ก็ไม่ธรรมดานะเราจะเล่นสาย debuff ก็ได้นะครับมาอย่างเงี้ยจริงเพราะว่าอะไรเราเนี่ยเราได้ fatigue เร็วด้วยแล้วก็ถ้าสมมุติเรามาใส่ชุดเกราะเนี่ยเราจะได้เกราะมาเยอะแยะมากมายฮะตอนนี้เรามีค่า luck luck ไม่ถึง luck ไม่ถึงแล้วเราตีได้ luck ไม่ถึงนะเมื่อกี้เหมือนตะเกียงจะไม่เอ้ยทำงานแล้วปะ damage 140เลยนะ <laughs> damage 140เลยอะ Empower ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มี oil lamp ขึ้นมาแต่ผมว่าพอแล้วครับสำหรับ oil lamp เดี๋ยวผมเอาชีสมา1ก้อน reload 1ทีมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง น่าสนใจนะน้องสาวอ่ะน่าสนใจฮะแต่เดี๋ยวผมต้องการช่องเดี๋ยวหาช่องก่อนแล้วกัน หาช่องมา ช่องมานี่ไงช่องมา ช่องมาอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ชีสวางไว้นี่ฮะแล้วก็กล้วย กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไอ้ คือกล้วยเนี่ยมันวางยากที่สุดแล้วฮะ วางยากสุดๆแล้วเดี๋ยวกบอยู่ตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามเล่นสายหนามใช่ไหมสายหนาม lightsaber lightsaber เขามี regen นะโอ้โหถ้าปิดตาไปแล้ว10หน่วยฮะปิดตาไปแล้ว10หน่วยเราลบ buff ทิ้งหมดเลยฮะทิ้งหมดเลยเรามี heat ขึ้นมา30หน่วยเราเร่งความเร็วไปเร่งความเร็วไปเราตี55 58 60 68 70 80ขออีกที <laughs> เรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ wave ที่17แล้วฮะ เรามี heat เยอะขนาดนี้เลยเป็น berserker ไปแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ pyromancer ฮะเป็น pyro ไปแล้วเดี๋ยวอันนี้วางไว้นี่ก่อนแล้วกันฮะแล้วก็มีกบมา วางไว้ตรงนี้ชีตดึงมานี่หนึ่ง reroll หนึ่งทีมีหมอนข้างตัวหนึ่งอ้าวไม่พอซะแล้ว ไม่พอซะแล้วฮะไม่พอผมขาย investment เนี่ยยังใช้งานได้อยู่อันเนี้ย stun ได้ชีตผมซื้อมาทำไมเนี่ยฮะ อ่ะขายไปฮะเหลือ4บาท reroll หนึ่งทีก็ใช้อะไรไม่ได้อีกแล้วฮะ ขายอ่ะได้ฐานมีก้อนหนึ่ง เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรก่อนไม่มีที่วางอยู่เนี่ยใส่นี้ไปเผื่อได้โล่ขึ้นเยอะฮะ wave ที่18แล้วไปกันต่อครับ wave สุดท้ายฮะลดความเร็วเหลือ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่น Dark Saber ด้วยแล้วก็บัตรทอนด้วยฮะ ใช้ stamina มหาศาลครับสายนี้แต่เขามีอะไรลบ debuff เขามีหัวใจ2ดวงฮะเดี๋ยวเขาเพิ่ม max เลือดเนี่ยเป็น100นะ2อัน200เขา cri ได้ด้วยฮะเขา cri ได้แต่เราลบทิ้งไปแล้วฮะลบทิ้งฝ่ายตรงข้าม stun ได้ stun ได้ตอนนี้ cri 20แล้ว cri 20ปุ๊บเรา stun เหมือนกัน stun เหมือนกันหนามเราขึ้น35แล้วทำไมหนามเราขึ้น35แสดงว่าฐานเราทำงานไม่ได้ตอนนี้หนาม50กว่าแล้วฮะ50 50 53เอ๊ะมันผิดแผนตรงไหนเนี่ยเฮ้ยผิดแผนตรงไหน <laughs> เมื่อกี้ฮีทยังขึ้นอยู่เลยเอ้ยผิดแผนตรงไหนเนี่ย หรือว่าชีตเรามันเด้งไอ้นี่มาเด้งหนามขึ้นมาหรือเปล่าใช่ไหม ผมว่าใช่เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง มันผิดแผนตรงไหน เราเลื่อนมาปึ๊บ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  อ๋อ เรามีค่า luck เร็วขึ้นนะฮะ เรามีค่า luck เร็วขึ้นกว่าเดิม จึ๊ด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 นี่เนี่ยไอ้นี่ไงมันสร้างค่า luck ขึ้นมาฮะพอเราซื้อคังคกมาเนี่ยเรามี luck เพิ่มมาฮะเรามี luck เพิ่มขึ้นมา1หน่วย1หน่วยหมายความว่ายีราฟ2ตัวเนี่ยเราก็จะใช้ค่า luck 2หน่วยในการสร้างหนามเพิ่มขึ้น พอไอ้2อันไอ้3ฐาน3ก้อนเนี่ยมันสร้าง heat ขึ้นมา หนามมันก็เลยเกินนะ <laughs> หนามมันเลยเกิน เว้ยซื้อคังคกมาตัวเดียวนี่ผิดแผนหมดเลยแม่ น่าเสียดายอุตส่าห์แบบ มาสนุกสนุกแล้วนะ ไปละ history กันฮะ เราจะเก่งกาจขนาดไหนเมื่ออยู่กับโลกภายนอกฮะ ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเป็นเอ็กคาลิเบอร์อีกแล้วครับ ศัตรูคู่แค้นที่เล่นยังไงผมก็เล่นไม่เก่งฮะ ตี จริงนะ สายนี้คือแบบผมเล่นยังไงก็เล่นไม่เก่งท่านผู้ชม ตีตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมี max เลือดอยู่ 430 เขามี Sun Armor คอย heal ด้วยฮะ ตอนนี้เลือดเราถอยลงมา มีหนามอยู่ 27 30 นะ อยู่ดีๆหนามก็ขึ้นมา 30 คังคกตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ย ไอ้คังคกตัวนี้ตัวเดียวเลย 41 แล้วฮะ 41 แล้วผมเอาออกตอนนี้ทันไหมเนี่ย <laughs> มันเอาออกไม่ทันแล้วเนี่ย ตีเราเปิด Battle Rage ยัง เปิด Battle Rage เปิด Battle Rage อยู่ฮะ ตี ตอนนี้เราไม่มี stamina ฮะ ตี เอายังหลุดไหม ยังอยู่ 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 ขออีกทีนึง โอ้โห damage ล้วนๆ 230 อันนี้ตอนนี้ตีแรงแล้วฮะ ดู 240 damage แรงมากฮะ ถ้าสมมุติ cri มันจะมันขนาดไหนนะอ่ะ ขออีก wave หนึ่งฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นขวานใหญ่สาย cri ฮะ สาย cri ชุดเกราะก็ดีนะ ชุดเกราะก็ดี ผมชอบเกราะนี้มากเลยนะ จริงๆ หลังๆมาเนี่ยผมจะชอบใช้เกราะนี้แทนเกราะไอเกราะเกล็ดมังกรนะฮะ เพราะว่าผมมองว่ามันเด้งโล่มา2ครั้งอะได้เยอะ แล้วมันเด้งตอนเลือดอยู่เหลืออยู่50พอดีเลยฮะ พอดีมันพอดีกว่าไอ้เกาะนั้น <laughs> โหเราโดนอะไรเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คดู ขวานสายมีด แล้วมี golem ด้วย เขามี golem ด้วย น่าสนใจนะ เขาติดพิษไปตั้ง54หน่วยนะ ติดพิษเยอะมากครับสำหรับสายนี้ แล้วมีมีด อ๋อ ตรงนี้1อัน ตรงนี้1อัน golem เขาสามารถ stun ได้นะฮะ เขาบอกมีโอกาส 30% ที่จะ stun 0.5 วินาที แล้ว rune ช้างเนี่ยมีโอกาสอีก 25% ที่จะ stun สรุปแล้วเขาเล่นสาย stun โดยไม่มีคอน stun นะฮะ และไอ้นี่ก็ stun ได้ด้วย เป็นสายที่โหดมาก น่าสนใจจริงๆ อ่ะ ขออีกทีฝ่ายตรงข้ามเป็นสายธนูหนาม เติร์ก Piercer แล้วก็มี Bloodthorn แล้วมีเติร์ก Poker อีกฮะ ตี ตอนนี้เกาะเราเหมือนจะแตกก่อน เกาะเราเหมือนจะแตกก่อน ตี เกาะเราแตกก่อนฮะ เกาะเราแตกก่อน damage เรา 23 23 อ้าว ตี ตอนนี้เรามีค่ารัก ค่ารักเราจะขึ้นมา7หน่วยได้ไหม ตอนนี้ mana เอ้า mana นำ <laughs> mana นำ ตอนนี้คือแบบ control ไม่ได้เนี่ย ตอนนี้เรา control ไม่ได้ หนามไม่ขึ้น heat ไม่ขึ้น แต่กลายเป็น mana ขึ้นมาแทนฮะ mana เราขึ้นมาแทน ตี Battle Rage มา ขออีกทีนึงอะ ทีนึงตอนนี้ไม่มี stamina mana นำขึ้นมาได้ยังไง แสดงว่าการเล่นสายนี้มีจุดอ่อน คือเล่นอย่างอื่นอะโอเคได้หมดนะ <laughs> คางคกตัวเนี้ย <laughs> เปลี่ยนทุกอย่างเลย เปลี่ยนทุกอย่างเลยทำให้ผิดแผนไปหมดเลยอะ ไม่น่าซื้อมาเนาะ ไม่น่าซื้อมาเลย อ่ะ ขออีกที เดี๋ยวนะ เดี๋ยว คือคนเราจะเล่นเนี่ยมันมีโอกาสออกมาตั้ง5ขวดรวดหรือเปล่า ต้องถามคนดูอะ คือเราจะมีโอกาสที่มันจะได้แบบซื้อมา5ขวดรวดได้ไหม นะ สายนี้เถื่อนจริง อ่ะ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามี heat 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 9มี 9 11ฮะ ตอนนี้เนี่ย control ได้ละ มี heat ขึ้นมาฮะ มี heat ขึ้นมา มี heat ขึ้นมา ปุ๊บ โอเค เราสร้าง heat แล้วฮะ คือมันขึ้นตัวแปรมันขึ้นอยู่กับอะไรก่อน <laughs> ตัวแปรมันขึ้นอยู่อะไรก่อน ขึ้นกับไอ้ตะเกียงจินนี่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ เนี่ย เพราะว่ามันสุ่มออกมานะ สุ่มออกฮะ สุ่มออก สุ่มออกด้วยอาร์ตี้ โอเค heat 70หน่วย อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นครั้งสุดท้ายฮะ ความเร็วปกติไฟตรงข้ามเจาะเกราะสายเวทสายน้ำแข็งสาย dark มาหมดอ่ะ มาหมด เขามั่นใจใน stamina เขาได้ยังไง ดาบสามเล่ม ดาบสามเล่ม ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ stun ด้วยฮะ เขามี stun ด้วย เอาเราเปิด Battle Rage ฮะ เปิด Battle Rage เราไม่มี stamina ฮะ ตีอีกทีนึง ทุลักทุเล ทุลักทุเลเหมือนกัน แค่2อันนี้เขาก็โหดแล้วนะ แต่เขาไม่มี stamina เราก็เช่นกัน <laughs> เราก็เช่นกันฮะ แต่เขาก็ไม่มี ถ้าเป็นผมนะ เอา2อันนี้ออก เพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้ mana ขวดพวก คือเราไม่ต้องใช้ mana แล้วฮะ มี mana orb อย่างเดียวก็พอ หรือถ้าจะเล่น mana thirst เนี่ย มันก็ต้องไป แต่เราเล่นในนี้นะ pumpkin งงไปหมดแล้วฮะ สายนี้คือเขาเล่นอะไรของเขา เขาเล่นอะไรของเขาอะ งงไหม งงเหมือนกัน แต่ก็เกือบชนะเรานะ เกือบชนะเราเหมือนกันฮะ แถมเราอยู่ดีๆ heat เราหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> heat เราหายหมดเลย heat เราหายหมดเลย อ๋อ โดนลบ โดนลบ นี่ไงน้องสาวโดนลบ ถ้าสมมุติเราโดนลบเนี่ย buff เราก็แกว่งเหมือนกันนะฮะ ไอ้เจ้ายีราฟนี่ก็สร้างมั่วซั่วไปหมดเหมือนกัน ไปตรงข้ามก็มียีราฟเหมือนกัน แต่เขามีกบแค่ตัวเดียวในการสร้างลักนะฮะ เราก็ลบทิ้งมั่วเหมือนกัน <laughs> เว้ย โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็รักษาสุขภาพแล้วเดินทางกันปลอดภัยฮะ สวัสดีครับ